นะ
ขอคุยเรื่องนี้ก่อนไหมเรื่องแรกดิจิตอลวอลเล็ตตกลงว่ามัน
ได้สิได้สิ
ห้าพัน บาทเหรอ
เขาจะเออ
ที่มีรายละเอียดเพิ่มมาวันสองวันเนี่ย
ใช่ตอนแรกบอกว่าจะแจกหมื่นหนึ่งทีเดียวเลยเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เมื่อวานเราจัดรายการด้วยกันนะ
นะฮะ ครับ
วันนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วว่า
เอ่อมันเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่บอกว่าก็คือเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมครับให้กับกลุ่มเปราะบางที่มีสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเนี่ยนะครับ
อืมอืม จ้ะ ค่ะ ค่ะ
อายุก็คือคนที่มีบัตรเนี่ยมันก็อายุสิบแปดขึ้นไป
ใช่
ถูกไหมครับแล้วก็เนื่องจากว่ามีมีเรื่องของขั้นตอนงบประมาณ
ค่ะ
มันต้องใช้ทั้งหกเจ็ดและหกแปด
ค่ะ
ดังนั้นในหกเจ็ดเนี่ยก็จะใส่ให้ก่อน ห้าพัน
ค่ะ
แล้วพอหกแปดจบเรียบร้อยใช่ไหมซึ่งจะจบที่ประมาณปลายปลายกันยา
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะไปได้อีกขยักหนึ่ง
จ้ะ
ที่ปลายปลายปีอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับก็เลยเป็น
ค่ะ
ห้าพัน ห้าพัน นะ
อ่า
มันก็ไม่ตรงปกนะ
ค่ะ
ไม่ตรงปกตั้งแต่บอกว่าดิจิตอลเถียงกันมาตลอดทั้งปี
เป็นเงินสดจ้า
จะต้องดิจิตอลวอลเล็ตเท่านั้นจะได้หมุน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 หลายรอบจะต้องอยู่ในอำเภอเดียวเท่านั้นสี่กิโลหกกิโลอะไรว่าไป
จ้า
วันนี้ก็เป็นการเข้าให้เป็นเงินสดนะครับยังไม่ได้ยินเรื่องเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นเงินสดแล้วใช้กับสินค้าอะไรได้ไม่ได้
ค่ะ
ยังไม่มี
ใช่หรือว่าจะเป็น อันเดิม
negative list อะไรอย่างที่ว่า
ไหม
เช่นอันเดิมของ
อันเดิมของเนี่ย ค่ะดิจิทัลวอลเล็ตก็คือว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้เป็นเครื่องมือสื่อสารไม่ได้เป็นน้ำมันไม่ได้
Digital Wallet ครับ แต่บัตรเติมเงินได้ใช่ไหม
ไม่ได้ดิพี่
เครื่องมือคือโทรศัพท์มือถือไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
บัตรเติมเงินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิพี่
ไม่จริงอ่ะ <laughs> ไปดูดีๆ ผมเชื่อว่ายังยังไม่อันนี้เราจะไม่แม่นนะ
เดี๋ยวเออ
อ่ะโอเค
แล้วก็เพชร
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าตกลงว่ายังใช้แบบเดิมไหม
เพชรนินจินดาไม่ได้เลยหมายถึงไอ้ไอ้ไอ้หลักเกณฑ์เดิมเพชรนินจินดาไม่ได้
เครื่องประดับไม่ได้
แอลกอฮอล์ไม่ได้
อ่าบุหรี่ไม่ได้
อ่า ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ครับ ไพ่ได้ไหมไพ่
ไม่ได้สิพี่ <laughs> พี่พี่จะซื้อทำไมล่ะ
<laughs> เอาตัวพูดให้ชกให้ครบสิเอามันก็มีขายอยู่ไงมันติดสแตมป์นะอ่า
พี่จะซื้อทำไมล่ะ อ่ะเช็คเพื่อความชัวร์สิบห้าหมวดสินค้าที่ซื้อไม่ได้อ่า
ใช่ไหม นะฮะ นะครับ ก็ ยังไม่มีการแถลงอย่างชัดเจนเพราะว่ารัฐบาลก็ต้องรอทั้งครม.มาใช่ไหมครับไปเข้าสู่การถวายสัตย์ปฏิญาณตนแล้วก็มาเข้าสู่การแถลงนโยบายต่อสภาอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
อ่า
แล้วจึงจะออกมาบอกว่าแล้วจะเอายังไง
อ่า
ต่อไปกับ ดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งกลายเป็นเงินสดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาจากไหน เอาเงินเนี่ยนะครับมาจากการกู้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน
ใช่จ้ะ
ล้านนะครับการกู้เงินจริงๆมันคือ
ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
นี่ไง
สองพัน ล้านนะครับแล้วก็มีการเก็บภาษีเพิ่มเติมอีกหมื่นหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเอาเงินก้อนนี้เป็นหลักแต่ในปีงบหกแปดก็มีเงินอีกส่วนหนึ่งด้วย
อืม อืมอืม
ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นไง
ค่ะ
มาจากธนาคารห้าธนาคาร อีก สามหมื่นห้าพัน ล้านในหมวดนั้น นะ
อืม
ธนาคารที่โดนหนักที่สุดก็คือธกส
อีกแล้วว่า
นะครับธกสโดนไป สามหมื่น กว่าล้าน แล้วก็ธนาคารอื่นๆก็โดนกันลดหลั่นกันไปหลักหลักสิบเป็นสิบสิบล้านก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารที่น่าจะต้องพูดมากที่สุดคือธนาคารออมสิน
ใช่
ซึ่งปกติแล้วทุกรัฐบาลเขาจะไม่แตะธนาคารออมสินเพ่ราะมันถือว่าเป็นการทุบกระปุกเด็กนะครับแต่รัฐบาลเพื่อไทยก็ใช้
เงินเด็กอ่ะ ใช ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยอย่างชัดเจนเลยแล้วก็งึมงำงึมงำไม่พูดเยอะนัก
ค่ะ
ไม่ได้อธิบายเรื่องนี้เยอะนักว่าเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านในปีงบหกแปดจะมาจากห้าธนาคารนี้
ค่ะ
ทั้งธนาคารธกส
ค่ะ
ทั้งออมสินทั้ง เอส เอ็ม อี Bank
ธนาคารอาคารสงเค ราะห์
Exim Bank อาคารสงเคราะห์คือบ้านคนจนเลย
อืมอืม
นะคือบ้านคนจนทั่วประเทศ
ค่ะ
ธนาคารสงเคราะห์ก็
โดนด้วย
โดนด้วย
ใช่
ครับ
มาแล้ว
ว่า
สลากกินแบ่งซื้อไม่ได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชากระท่อมพืชกัญชา หรือผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกระท่อมอันนี้ไม่ได้ นี่ไง บัตรกำนัลบัตรเงินสดบ่ได้จ้า
บัตรกำนัลบัตรเงินสด
ไม่ได้
บัตรเงินสดคืออะไร
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่ใช่ไงบัตรบัตรเงินสดมันอาจจะไปไปแลกในในห้างอ่ะ
อ๋อเหรอ
บัตรแทนเงินสดไง
อ๋อเอานี่เราไปซื้อ
บัตรของขวัญอ่ะ
อ๋อ
อ่า
แล้วเราจะเอาเงินไปซื้อเหรอพี่หรือไง หรือไปแลกหรือยังไง
ก็เราก็ต้องไปซื้อสองสมมติพันหนึ่งสองพันแล้วก็มาให้เป็นของขวัญนะไปซื้ออะไรก็ได้ที่เซ็นทรัลพูดตรงๆ <laughs> เข้าใจป่ะเดอะวันการ์ดอ่ะ
<laughs> เข้าใจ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 อ่ะ
เออนั่นแหละอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า
อ่าแต่ที่เมื่อกี้ถามคือบัตรเติมเงิน
อ๋อบัตรเติมเงินโทร
เติมเงินโทรศัพท์เติมเงินอินเทอร์เน็ตเนี่ย
เอออันนี้ไม่ได้บอกนะ
ไม่ไม่ได้ถูกอยู่ใน list ที่หรอกซื้อได
อ่าโอเค เอาเหร้อ
อ่า
เรายังใช้บัตรอ๋อเข้าใจแล้วพวก
ซื้อ ถ้าคุณจะเติมเงินไงเข้าใจป่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออเมื่อก่อนเคยใช้บ่อยนะพี่
เออ ก็ต้องไปซื้อบัตรเติมเงิน
พี่บุญยอดขอเมาส์พิมพ์เนี่ยเป็นคนใช้แบบเติมเงินเพราะตั้งแต่สมัยเรียนปีสี่อะค่ะแล้วพิมพ์ก็ใช้เติมเงินมาโดยตลอดเราก็ไม่รู้เลยว่าปีเอ่อเดือนนึงอะเราเติมเงินไปประมาณเกือบสองพันบาทเพราะว่าเราซื้อทีละห้าร้อยแล้วหลังๆมีอินเทอร์เน็ตเราก็ซื้อเป็นแบบโทรศัพท์ที่เบอร์ที่มันมีเน็ตด้วยพอเน็ตมันหมดเราก็ต้องซื้อใหม่ห้าร้อยมัน
ว่า ไปแล้วเท่าไหร่ ก็เติมอ่า เพลินเพลินลืมลืม
มันเพลินเพลินไปจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ ดี แท็กโทรมาตอนนั้น
ครับ
call center ยังไม่ดังมากโทรมาจากดี
ฮะ
แท็กค่ะเราดูตารางการใช้ของคุณนะคะภายในเกือบยี่สิบปีอ่ะพี่คะพี่ควรเปลี่ยนมาเป็นเอ่อ postpaid ค่ะคือหมายถึงว่าเป็นรายเดือนดีกว่าค่ะ
เป็นไรดีอ๋อ
พี่ทราบไหมคะว่าพี่เติมเนี่ยบางเดือนสองพัน สองพันห้าร้อยก็มีชอหอรอทำไมเราเติมอะไรเยอะขนาดนั้น
<laughs>
พี่บุญยอดคือไอ้รายได้ยิบยิบย่อยๆบางทีเราก็ไม่ได้คิดเพราะว่าเราเสียย่อยๆไปเอ้ยห้าร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ่า
จนกระทั่งเราโอเคเราต้องเปลี่ยนวิธีใช่ใช่
เติมเพลินใช่ไหมอืมครับ
อะ
อ่าครับ
เพชรนินจินดานี่ไม่ได้เลยนะอัญมณีจะซื้อไปให้สาวนี่ไม่ได้นะจ๊ะ
ครับ
ทองคำก็ไม่ได้นะน้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่
ไม่มีตังค์ซื้ออยู่แล้วแหม
ก็นี่ไงกะว่ามีหมื่นหนึ่งอ่ะซื้อทองให้สาวมาได้นะไม่ได้นะ
อ่าโอเคอ่า อ่า แหม กะจะได้สักสลึงหนึ่งเหรอ
ไม่ได้สลึงหนึ่งไม่ได้ได้ไหม
<laughs> มันสี่หมื่นกว่าบาทแล้วไงตอนนี้
ไม่ได้ไม่ไม่พอไม่พอ
อ๋อมันมีค่ากำเนิดอีกใช่ไหม
เอาขี้เอาขี้นิดเดียวไม่ได้ซื้อเพชรก็ไม่ได้ซื้อพลอยซื้ออัญมณีไม่ได้เลย
ไม่ไม่เกี่ยวอ่าไม่ได้
น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาตินี่ไงเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสารไม่ได้เลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้ที่ที่คุณอ่านเนี่ยคือคือ list เก่า
list เก่าใช่
negative list เก่าใช่ไหมครับถ้าเป็นอย่างนี้แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเงินสดแล้วเนี่ยไม่ใช่
ใช่ใช่ ใช่
digital wallet แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะมันอาจจะผ่อนคลายมากกว่านั้น
ใช
ที่เราที่เราบอกกันว่าต้องไปที่ร้านเดิมไหมต้องมีแวตต้องมีอะไรต่างๆไหมใช่ไหมก็อาจจะลดหย่อนลงก็ได้ถ้าจะช่วยประชาชนนะซึ่งเราก็เห็นด้วยว่าต้องช่วยนะเช่นกะปิน้ำปลาซื้อได้ไหมไปซื้อผักที่ตลาดได้ไหมใช่ไหมครับจ่ายเงินให้ลูกไปกินขนมได้ไหม
่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถูกไหมเอาเงินก็ออกมาแล้วทำไมทำไมต้องมาบังคับอะไรกันอีกล่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วมีเป็นเงินแล้วคุณจะรู้เอามันเป็นบัตรใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเป็นบัตรที่เราไปรูดใช่ไหม
เขาก็จะหักคือถ้าดู
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอ่า
ใช่ค่ะถ้าดูจากว่าพี่ๆลุงลุงป้าป้าที่แกไปที่ร้าน ซี เจ Mart เนี่ยพี่
ครับ
เขาจะแบบว่าไม่ให้เงินออกมาข้างนอกเลยจะอยู่ข้างในนั้นนะคะแล้วคำว่าคำว่าแจกเงินสด
เช่นสมมติเติมมาห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ในบัตรก็ต้องเอาไปแลกของจากในร้านนี้
ค่ะ ใช่คุณไม่มีโอกาสจะได้จับเงินสดใดๆค่ะเขาก็จะหักจากบัตรคุณนั่นเองอ่ามันก็ป้องกันว่าแบบจะเอาไป
ครับ อ๋อครับอืม แต่แต่บัตรเนี้ยไปใช้นอกอำเภอได้
เขาก็ไม่ได้ไม่รู้อะพี่
บัตร บัตรทุกไม่รู้เหมือนกันอ่าแต่
อันนี้มันเขาไม่ยังไม่บอกหลักเกณฑ์อะ
ของเก่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยควบคุมอ่าก็
ของเก่าใช่บัตรสวัสดิการ
ก็ถือว่าไปร้านที่มีการลงทะเบียนอ่ะ